สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะจะมาเป็นคลิปสั้นๆ มาบอกสำหรับคนที่มีใบขับขี่ของประเทศนอร์เวย์นะ ถ้าใครจะไปเมืองไทยและต้องการขับรถที่เมืองไทย ต้องการจะเปลี่ยนเป็นใบขับขี่สากลนะคะ วันนี้นะ พี่จะมาบอกวิธีทำใบขับขี่สากลง่ายๆ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อที่จะไปขับรถที่ประเทศไทยนะ ถ้าคุณต้องการใบขับขี่สากลนะคะ ให้เข้าไปที่ตอนนี้เขาเปิดให้ทำเป็นออนไลน์นะ แต่แต่ตอนที่พี่ทำอ่ะ พี่ไปที่สำนักงานได้เลยนะคะ มันจะชื่อว่า N A F N A F นะ N A F นะคะ ไม่ใช่ N A F ที่เราตามที่เราไป search ไอ้ด้าเพลงนี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ คนละตัวนะ N A F นะคะ เข้าไปตอนนี้ search ออนไลน์ได้ เข้าไปในเว็บของ N A F แล้วก็ไปกรอกข้อมูลในนั้นนะคะ เพราะตอนนี้ช่วงโควิดเนาะเขาให้ทำเป็นออนไลน์ แต่ถ้าไม่ใช่ในช่วงโควิดนะ ให้เข้าไปทำที่สำนักงานได้เลยนะคะ เดินเข้าไปเราก็สามารถทำได้เลยเราไม่ต้องจองเวลานะ สิ่งที่เราจะถือไปด้วยก็มีใบขับขี่ของเรานะคะ ใบขับขี่ของประเทศนอร์เวย์ที่นี่ แล้วก็รูปถ่าย แต่บางที่เขาจะมีที่ถ่ายรูปให้ด้วย แต่ว่าพี่ขอแนะนำว่าให้ไปถ่ายแล้วก็ติดตัวไปด้วย เพราะว่าตอนที่พี่ไปทำอ่ะเขาไม่มีที่ถ่ายรูป พี่ก็เลยต้องกลับมาหาไปถ่ายรูปในห้าง เอาไปให้เขาอีกทีหนึ่ง รูปถ่ายที่เราใช้ขนาดใช้ทำพาสปอร์ตนะ รูปถ่ายหนึ่งใบนะคะ ใบขับขี่ของเราเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นสมาชิกเนี่ย จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยโครนนะ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ย พี่ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกตอนพี่ไป จะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบโครน สามร้อยยี่สิบโครน แล้วก็คนที่เป็นสมาชิกเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นสองร้อยสิบโครนประมาณเนี้ยสองร้อย สองร้อยยี่สิบอะไรประมาณนั้น ยังไม่แน่ใจอะค่ะ ลองเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้นะ ลองเข้าไปดูได้ จะใช้เวลาทำอยู่ประมาณแค่ไม่ถึงสิบห้านาทีนะ เร็วมาก แต่ตอนนี้น่าน่าจะช้าอยู่ เพราะว่าเราต้องทำเป็นออนไลน์นะนะ แต่ว่าถ้าถ้าช่วงถ้าสมมุติว่าหมดช่วงโควิดอะไรไปแล้วเนี่ย เดินเข้าไปทำก็คือคุณรอรับได้เลย สบายๆ แต่ใบขับขี่สากลที่เราไปขอชั่วคราวที่ไปใช้ในประเทศไทยนะคะ เราจะใช้ได้หนึ่งปีนะคะ มีอายุแค่หนึ่งปี แต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยอายุการใช้งานจะไม่เท่ากัน แต่ประเทศไทยอ่ะ หนึ่งปีนะคะ มีอายุใช้งานหนึ่งปี คือประเภทที่ว่าคือถ้าเราจะเดินทางกลับไปเมืองไทยไปเที่ยวไปเยี่ยมครอบครัวอะไรเงี้ยเราจะไปก็คือไปขอได้ ไปขอแล้วก็ไปเลย คือไม่กี่บาทก็สองร้อยกว่าบาทสองร้อยสามร้อยอ่ะเนาะก็ใช้ได้ปีหนึ่งเพราะปกติเราก็ไปประมาณ ปีละครั้งสองครั้งอยู่แล้วอะนะอย่าลืมนะคะก็จะมี ใบขับขี่ของเราเนาะ รูปถ่ายนะคะแค่นี้เองแล้วก็เงิน นี่ก็วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ มาบอกเล่ากันบอกแจ้งข่าวกันสำหรับคนที่ บางคนหลายๆ คนบางทีบางคนอาจจะรู้แล้วอะนะแต่บางคนที่เขายังไม่รู้ก็มีนะคะ มีอะไรก็จะมาแบ่งปันสู่กันฟังเนาะ แต่เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ